おはようございます
おはよ
เป็นไงบ้างเมื่อวานหลับสบายไหม
うเออสบายนะเออรับอยู่เอ๊ะจะระวังนะรุ่นนะ
โอเค
จะไปเช่ารถครับ
อ่า ครับ
すごいなเอちゃん
อืม
แต่ว่าปีนี้หิมะน้อยนะเอาได้เลย
ถ้าเกิดเช่ารถครั้งแรกใช่ไหมที่หิมะนะหมายถึงขับที่หิมะ
ที่หิมะที่ฮอกดาเตะใช่ไหม
ใช
คันเรก่คันแรก見て
อ๋อ
เราเราใส่รองเท้าขนาดนี้ほら
เออ
ไม่ให้รุ่น
อืม
คันแรกเอจัง
น่ะ
อืมいいじゃん。
โอเค
いいでしょ。
แต่วันนี้เที่ยวทั้งวัน
うん。
ที่ Hokkaido เราเช่าเป็นรถตู้คันใหญ่นะคะแล้วก็ขากลับเราจะขับรถคันนี้กลับจากฮาโกดาเตะเข้าไปที่ซัปโปโรก็คือเราจะใช้รถคันนี้เลยนะคะนี่
เอจัง
ได้มาแล้วแต่หิมะมันไม่ได้หนามากอะเอว่าถ้าอากาศมันไอ้นี่มันก็จะละลายอะ
うんตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นเป็นห่วงว่าถ้ากาจะขับโอเคไหมมากกว่า
ตื่นเต้น
อืมเดี๋ยวตอนนี้พี่ๆอยากไปซื้อรองเท้านะคะเดี๋ยวเราจะไปห้างอีออนก่อนเมื่อกี้เราแวะกินข้าวที่ตลาดปลาหลังโรงแรมมาแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะไปอีออนแต่ว่าพื้นตอนนี้ที่ถนนคือแบบเละเทะมากนะคือเนี่ยอันนี้คือลื่นมากถ้าเป็นพื้นอย่างเงี้ยลื่นไม่ใช่ลื่นธรรมดานะเนี่ยทุกคนต้องเดินขอบๆอย่างเงี้ยค่ะอันตรายอะทะเล
อืม
ไม่ระวังนะ
ขับรถฮอกไกโดคันแรก
อ๋อเขามีไอ้นี่กั้นสูงอะค่ะ
津波やろ
กั้นคลื่น
うんเมื่อกี้ซื้ออ่าโอเบนโตปูครับคานิเมชินะแล้วนี่ครับข้าวปั้นฮอกไกโดอิกุระกับเอ่อคอมบุฮอกไกโดว้าวน่าอร่อยมากอันนี้ก็ร้านฮอกไกโดครับเวลาพูดข้าวนะอันนี้แบบน่าสนุกよしโอ้อ่ะจำได้อันนี้คุยกินครับคุยกินในรถไฟฮอกไกโดมาก่อนกับเอจังคุยกินครับไม่แน่ใจว่าเอจังโมโหหรือเปล่านะแต่ก็กินก่อนนะ <laughs> いくらいただきますうわめっちゃうまいこれกินให้ซื้อให้เอจังอีกอันหนึ่งดีกว่าอันนี้ซื้อให้เอจังน่าจะดีกว่าอร่อยมากびっくりแล้วก็ถ้าไก่อีกอันหนึ่งซื้อเมนไทโกะคอมบุครับอันนี้ก็いただきます。
うわ、これむっちゃくちゃうまいで。うまい。酢、酢ハイまで加えた。うん。
นี่ตอนนี้พาพี่ๆมาที่ อ๋อเป็นธีมคริสต์มาสด้วย น่ารักมากเลย มีรถลากด้วย
うわ、すごいすごい、見て。
โอเค นั่นไง เดี๋ยวเราหาที่จอดรถเลยนะ
うん。スタバかな、カンカンか。
สตาร์บัคถึงแล้ว ถ่ายรูปได้หมดเลย
ไม่เป็นไรถ้าหา อืม
โอ้เดินเล่นทุกตึก ทุกตึกเข้าไปได้เลยค่ะ จะมีร้านเสื้อผ้าร้านทุกอย่าง ทุกตึกมันจะมีร้านแต่ละทุกตึก มีทุกอย่างเลยเข้าไปได้เลยจะอุ่นๆ
ほら、ラッキーピエロえちゃん。
ถ้าหนาวก็เข้าไปในตึกเลยนะ
ラッキーピエロもあります。
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะแวะกินกาแฟที่สตาร์บัคตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่น
はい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 。函館ตอนเช้าครับ ทุกคนถ่ายรูป
ใช่
นี่หนาวมากลบห้าครับตอนนี้
ตักอยู่ไกลพอ
เสื้อผ้าทุกคนหนาครับ
เย้
ทุกคนนะสตาร์บัคสตาร์บัค
มันวิวสวยไง
ใช่ใช่ใช่เป็นชั้นสอง
วินอะ
โอเค行きましょう。うわー、すごい。すごいです。
ได้พี่เขาไปบาย
อากาศดีมากเลย
はーい。
ดีใจที่ได้มากับทากะกับน้องเอ
เดินเดินเดินค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
มาใหม่อีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
どうぞ。
<laughs> บาย
<laughs> はい。ข้างในนะ赤レンガ倉庫มีขายอยู่ครับตุ๊กตาหมีน้ำแคนตาลูปขนมช็อกโกแลตโรยส์อะไรก็ขายครับ ที่นี่สองสามชั่วโมงใช้เวลาดูได้เวลาไม่พอครับให้ให้เข้ามาเร็วอ่านี่ section section อาหารโฮมโฮมขนมมาก
เข้าตึกอื่นได้แต่น่าจะสองตึกนั้น
ไม่ข้างในเดินได้นะปานได้こっち来て。
ตอนนี้มันก็คือใกล้คริสต์มาสทากามีต้นคริสต์มาสด้วยนะ
อ๋อมีครับ
ไปดูไหมถายรูปไหม
เออ่ โอเค
ตอนนี้ก็คือเวลาแบบให้ใครเดินเล่นอะไรก็ได้สองชั่วโมงนะคะ
อ๋อ โอเค
free time
はいはい。
free day
行こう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 行こ
โอเคโอเค
う。うん。はいよ、全部。そっち行く、あれ入ってみる？えちゃん。
ไปแป๊บเดียวนึงไปไม่ถึงสองนาที
ほらー。うん。えー、なんか、や、ขนม、一見ขนมとか。はい。
持ち歩き時間どのくらいになりますか？
あ、もうそのままで、はい。
かしこまりました。
はい。
店内ではお召し上がりされますか？
あ、いえ、あの、オーケーさっき買ったな、おやつ。じゃあ、
外で、はい。
อืม
タカこれで。
อืม
えちゃんチョコレート。うん。
ใช่
食べてみ。でも、ほら、函館って書いてるえちゃん。
อืม
さっきチームでは、チーム系あんたまだやろ。
อืม กินยากอะทากะเฮ้ยมันเหมือนอะไรนะเอาน่าอร่อยมาก อือหือ อร่อยมากค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้ชิม original อร่อยมากใช่ปะ
うん。
ช็อกโกแลตก็อร่อยมากค่ะ
ほんま。
อืม
โอ้กินใหญ่จัง
อร่อย คิดว่าบีชอบ
ほんま。
น้องสาวไอ้จังชอบแน่นอน
สองร้อยยี่สิบราคาคิดยังไงนะ
ดีมากคุ้ม
คุ้มโอเค
พักกระชิม
ありがとう。อืมอืมอืมโอ้อืมนายผักนายจังชีสหอมมากอืมอร่อย
ละลายแล้วก็คือเป็นอย่างนี้ เปียก แบบแล้วเขาเปิดเพลงคริสต์มาสคือเข้าบรรยากาศมาก สวยเนาะ
อืมดูคลิปนี้ทุกคนอยากมาจัง
<laughs> ใช่มาช่วงคริสต์มาสครั้งแรกนะคะ แต่ว่าหนาวมาก แต่บรรยากาศแบบดีมาก มีหิมะด้วย ตอนนี้พี่ๆเขากินเบอร์เกอร์นะคะ ตอนเอกทากาเดินกลับมาก็เลย กดน้ำให้สองกระป๋องค่ะ
โคฮอกไกโด โอเค
กระป๋องน่ารักมาก ถึงแล้ว tower นี้นะ ขึ้นไปดูวิว มันก็คือดูวิวเมืองอะนะ เห็นทะลงเห็นทะเล
ดูดูหิมะ
ดูหิมะได้ ใช่ เห็นทั้งเมืองเป็นหิมะอะนะ
ราเมง อืม
นี่ไงเบอร์เกอร์อยู่นี่
はい。 <laughs> เออすごいすごいเยี่ยมมากมือ
ไปได้ค่ะ บึ้นแรงๆเร็วๆนะคะ เอาใจช่วยเร็วๆเร็วๆ
いやもうラバーやったらもうやばいでこれ。
เร็วๆเร็วๆนะคะ
どこど
หิมะสูงเลยบนนี้ เพราะว่าขึ้นมาบนยอด มีภาษาจีนด้วย
マウント函館。
ทันไหม ทันไหมทันไหม ได้ได้ได้
本日は
对啊，
また
这样牛。
ロープウェイをご利用いただき、
โอ้ look look
誠にありがとうございます。お客様へご案内です。
うんได้นะอาจารย์นะ
อืม
往復の乗車券をお持ちの方は、下りロープウェイにご乗車の際、
什么卷？
อืม
这边看不到东西。
多分停泊してるんですけど、まあもう今使ってないマシュン丸っていうね、青函連絡船で使ってた船が、あの、今資料館として。で、皆さん見て、ほら、クリスマスファンタジーのツリー見える、すぐそこ。
บาย
ใช่บายบายด้วยฮอกไกโดบายบายด้วย
บายบายค่ะ
จะไปซัปโปโร
มาใหม่ไหม มา
ไปที่อื่น
มาใหม่ไหม
ถ้าไปอ่ะมันเดือนมาเดือนกุมภาพันธ์เทศกาลกินหิมะ
大丈夫かな。
硬貨と紙幣でお支払いの場合は、硬貨を先にお入れください。
大丈夫？
通行料、釣り銭をお取りください。領収書が必要な方は、領収書発行ボタンを押してください。
เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหม
んตื่นเต้น
すごいเนาะ
真っ白や。
すごいね。
うわ、ほら。うわー、じゃあ開けたか開けたか開けたか。
元気
สาม
เปิดกระจก
すごい。
โอ้ย
すごいね。
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะจอดพักรถยายากิโมะ
อยากกินมาคอนเทนต์เอจัง
คอนเทนต์
โอเค
มาพักผ่อนก่อนนะ
บริษัทโมโหเป้า
โอ้
ไปไปไปเข้า
สุดยอด
ระวังลื่นนะ
อืมอีกสามสิบนาทีโอตารุครับแล้วก็ตอนนี้มีมาหวานย่างยากิโมมีรสยากิโมครับเรียกว่ายากิอิโมครับยากิอิโม
Cheap and delicious.
เขาบอกว่าไง
โอ้ถูกและอร่อยครับเออ
อร่อยโอเค โอเค โอเค
ซื้อมาหวานใช่ไหมครับเออเออ
อยากกินมากเลย
เออはい <laughs> 初めてだそうです焼き芋จริงๆนะเขาขายสำหรับต่างชาติคนรวยนะแพงก็ได้แต่ว่าราคาเท่าครับผมอ๋อกินสองคนได้ครับผมครึ่งหนึ่งอันเดียวพอไหมครับอีกอันหนึ่งอ่ะโอเคครับ二つ目ですねあのはいみんなの分うん。
ありがとう。
ありがとうございます。 <laughs> はい。โอ้ใจดีใจดี
อ่ะไทย
そうです。タイの人です。
ขอบคุณค่ะ
はい。
มาตะ
はい、ありがとう。
はい。
เอาโซบะเออพี่เอาโซบะ
โซบะ
จ่ายใช่ไหม
อันนี้เห็ดกับโซบะเห็ด
โซบะแล้วข้างบนเป็นแค่เห็ด
ข้าวปังก็มีนะแซลมอนแล้วก็ผักดองทาราโกวาซาบิโอ้ยそう
แซลมอนแต่ว่าเป็นข้าวของ Hokkaido นะ
ใช่ข้าวของที่นี่
คือมันพิเศษตรงว่าข้าวอ่ะมันเป็นข้าวของที่นี่ก็เลย
ที่นี่ใช่ใช่
อยากอยากลองชิมเนี่ยอร่อย
อร่อยเร็วเหรอโอ้สุดยอดๆอร่อยแล้ว
นุ่ม แต่ว่าไส้แซลมอนแล้วน้ำก็จะเป็นน้ำข้าวโพด
น้ำข้าวโพดใช่ใช่มันหวานของที่นี่กับมันหวานของที่นี่ Hokkaido ถ้า初めて Hokkaido มันหวานอืมให้จ้ะ
ชอบร้านแบบนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
บ้านอะไรเงี้ย
ไม่มันเกียวโตうまっよしเอาไป
มีชุดน่ารัก
เอจังขอให้ได้มีนะ
เอจังอยากได้หมีกับระวังหิมะ
どれやこれระวังรถหิมะแรงๆเออลงมาแล้ว
ไม่
<laughs>
ระวังวัว
อ่ะวัวไม่ไม่วัวก็ดีกว่าตัวงูดีกว่าตัวงู Hokkaido もหรือว่ารถหิมะรถหิมะรถหิมะ
หมีหรือว่ารถหิมะระวังคนขี่ม้าอะไรก่อน ไอ้จังอยากได้หมีอ่ะ
แต่ว่ามีเอจังวัวกับหมาถูกแล้วเอจัง
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยดีแล้วดี
โอเคโอเคอืมหมีแน่นอนถ้าทำหน้าแบบเนี้ย
มีไม่มีเซเตนะมีเดตาอันที่สามอันที่สาม
ไม่ไอจังรู้เวลาหน้าทากะที่ไอจังอยากได้แล้วทำเป็นแกล้ง
เป็นเงินประกันไปแต่น่าจะเหลือคืนที่อยู่แต่ต้องดูว่าจะจบหรือเปล่า
คือทางม้าลายไม่ค่อยมีเขาจะเป็นสะพานลอยน่าจะปลอดภัยกว่าเหมือนที่ไทยเลยข้ามสะพานลอยเอาแล้วก็ถนนเหมือนแบบหิมะมันไม่ได้สูงมากอะเออ feel ใช่ใช่เหมือนไอซ์สเก็ตแน่เลย
แล้วนะโอตารุแล้วทุกคนเดินไปแล้วโอตารุครับตอนนี้ลบเจ็ดนะลบเจ็ดองศาเอちゃん寒いですか？
หนาวมากค่ะ
はい。本当に寒いです。
โอเค ตอนนี้เราพาพี่ๆมาที่
ใช่
ถนนช้อปปิ้งแล้ว
อืม
พี่ทางนี้ก็ไปได้
ไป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 よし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 。うわーすごい。
ตอนนี้พี่ๆอยู่ปะ
นะครับนะครับ
อยู่ไหม
อืมโอ้โอตารุสุเดียวホタテバーベキュー
อันนี้ก็มีนะ
ホタテย่างครับดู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 สุดยอดสุดยอด
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองซัปโปโรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นช้อปปิ้งแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็เสร็จหนึ่งวัน แต่เอกทากะก็เข้ามาในเมืองซัปโปโรแบบครั้งแรก ปกติก็ผ่านซัปโปโรเฉยๆ มันจะมี
อาซาฮิอ่ะรู้จักรู้จัก
เออ มันจะมีหน้าคุณลุงอะไม่รู้แยกตรงไหนอะนะ
อันนี้รู้รู้ มา อันนี้เมนใช่ไหมที่
เห็นแล้วนี่ไง
เออมีชื่อเสียงนี่กะ
บาลันดีนิกะ
วิสกี้
ใช่
ถ้ากะหาเนื้อเกะอร่อยอร่อย
อืม
ถ้ากะก็ไม่กุยไปนะ
ใช่
เออหาแล้ว จะกินจะกินที่นี่นะเอโซยะซูซูกิโนะจะกินที่นี่ดูสิครับทุกคนชนะทิพย์ก็มานะร้านนี้น่าอร่อยมากเลยจ้ะเนื้อแกะเอ๊ะจังめっちゃすごいなこれ。น่าอร่อยไหมมีラムチョップด้วยมาอีกนะมาอีกนะอังกฤษก็มานะเอจังはいはいあはいはいうわーすごいねリンヌ揚げあータカキンครั้งแรกเลย
อร่อยไหม
อืมเอ้ยจัง
นะ
เอาร้านนี้ที่เกียวโต
มีไทยอินมีร้านเนื้อแกะ
อร่อย อ่าร้านด้วยด้วยโอ้ยอืมไม่เหม็น
อืม
อ่าไอติมฟรีด้วย
อืม
น่ะเออいただきますありがとうตุนโรงแรมซัปโปโรเลโอครับวันนี้นอนที่นี่ครับอ๋อห้องกว้างมาก
ห้ามก็เออ
สวัสดีครับ
พี่กุ้งหายไวๆนะ
ครับありがとうได้ครับはいบ๊ายบายสวัสดีครับありがとうはいじゅうまいครับじゅうかまいครับはいโอเคไหมเอจัง
แว่นแว่น
อ่ะはいはいはいいていて room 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 <laughs> うんโอเคเราขึ้นรถแล้วก็มาที่นี่อีกเราก็เที่ยงนั่งเครื่องบินครับซื้อของฝากข้าวกันวันนะเอจังนัตโตจังรอที่บ้าน
เย่
ใช่
เราก็จะไปคืนรถดูรถดิ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นรถกินข้าวว้าすごいนะเอ่อซื้อของฝากจูนัตโตจังนะโอเค go go ตอนนี้ถึงสนามบินคันไซแล้วครับอ่าอืมถึงคันไซแล้ว
ใช่
แล้วก็นั่งรถไฟครับเกียวโตจูนาโตจังครับคิดถึงนาโตไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะกลับไปหาบ้านนาโตจังถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วอ่ะไปหานาโตจังถึงบ้านแล้วเกียวโตครับใครวะใครวะนาโตจังใครวะนาโตจังโอ้นาโตจังอ้ายただいまおかえりやおかえりやほらほらほらお座りやお座りお座りお座りしなお座りしなほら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 パパも一個もらう。
ปลาด้วยปลาชื่อปลาจ่ายตังค์
はいはい。嬉しい。うわ、嬉しい。え、こんなものがあるんですかって。
มันเนื้อแดดเดียวเลยล่ะ
วันแรกต้มเนื้อหมูให้น้องกินแต่คือเนื้อหมูเอาไปแช่ในตู้เย็นคือแข็งกินไม่ได้
はい。เราให้ゴルフさんของฝากนะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มี
อันนี้จากโตเกียว
โตเกียวบานาน่าครับ
มีโตเกียวบานาน่าค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ
อันนี้ขนมฮอกไกโดนะ白い恋人
นมค่ะนมเลยค่ะ
チョコレートข้าวโพดข้าวโพด
ทำไมมันน่ากินอย่างนี้
โค้กอะค่ะโค้ก
あ、そうやった。はい、ゴルフさんこれも北海道コーラ。
อ๋อมันเขียนฮอกไกโด
ฮอกไกโด
เดี๋ยวนี้
อุ้ยแต่ว่าขวดสวยมากเลยอ่ะ
ありがとうね。
ขอบคุณค่ะ
はい、ありがとう。
ไม่กินหรอกเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน。